หลาย ๆ คนคงเจอปัญหาเหมือน ๆ กันแบบนี้ใช่ไหมฮะ ไปเที่ยวจีนและได้กินชาอร่อย ๆ องุ่นชีสอย่างเฮ่ที หรือว่าชามะลิหอม ๆ ใส่วิปครีม แบบ Molly Tea หรือว่า Sexy Tea แต่พอกลับมาอยู่ที่ไทย หารสชาติที่ใกล้เคียงแบบนั้นไม่ได้ คลิปนี้ผมมียี่ห้อหนึ่งมาแนะนำพี่ ๆ ฮะ ฝากกดแชร์ให้ก่อน กด save ไว้ดู แล้วก็ดูให้จบด้วยกันได้เลยฮะ คือผมอยากลองแนะนำ Jiancha เป็นแบรนด์ชาพรีเมียมสไตล์จีน ชื่อก็ดูเหมือนจะจีน แต่จริง ๆ แล้วเป็นแบรนด์ไทยนะฮะ เน้นเมนูชาผลไม้สด แล้วก็ชานมจีน เรียกได้ว่าเขารวมจุดเด่นของชาที่ฮิตในจีนมาเป็นเมนูที่ร้านแล้วฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแค่สองเมนูก่อนนะฮะ ก็คือเมนู อาร์ หนึ่ง ก็คือชาคาเมเลีย ชาหอมๆ มีครีมปั่น แล้วก็โรยด้วยถั่ว ตัวนี้อร่อยนะครับหอมไม่ได้หวานมาก คือแก้เสี้ยนเวลาอยากกินมอลลี่หรือว่า Sexy Tea ได้เลย ส่วนอีกตัวจะเป็นเมนู อาร์ สอง ก็คือจะเป็นชาองุ่นชีสแนวแนวเดียวกับของเฮที ผมกินที่ไทยมาหลายเจ้า บอกเลยว่าเจ้านี้โดนสุดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นองุ่นสดปั่น แล้วก็จะมีรสเค็มๆมันๆ จากโฟมชีส ซึ่งที่ร้านจะให้เราเลือกได้ว่าจะ top ด้านบนหรือจะไว้ตรงกลาง ผมชอบแบบไว้ตรงกลางนะ นัวดีไม่ต้องดูดไล่ลงมา แก้วหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท ราคาไม่ได้แรงมาก จุดเด่นของร้านนี้ก็คือคุณภาพ ชงใหม่ตลอด แล้วก็วัตถุดิบพรีเมียม สด ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวันนะ Jiancha เป็นแบรนด์ไทย ก่อตั้งโดย ซี อี โอ ชื่อคุณพลอยนะครับ มีผู้ร่วมก่อตั้งเป็นคนจีนคนหนึ่งชื่อคุณปีเตอร์ ตอนนี้ขยายสาขาไปแล้วกว่า ยี่สิบห้า สาขา ในระยะเวลาแค่ หนึ่ง ปี แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะสร้างรายได้พันล้าน ขยายสาขาในประเทศ หนึ่งร้อย สาขา แล้วก็มี plan ขยายไปต่างประเทศด้วยนะฮะ พี่ๆที่ไปลองมาแล้วคิดเหมือนผมไหมครับ หรือมียี่ห้อไหนในไทยก็แนะนำคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ